Hi สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำสถานที่การบริการการทำพาสปอร์ตในเขตกรุงเทพนะคะ พอดีว่า เราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำพาสปอร์ตนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้ทำหรือยังไม่มีหรือจะไปทำเราก็มาแนะนำสถานที่ที่อยู่ในกรุงเทพให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็กับคนที่มี plan ที่จะทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปขอวีซ่า plan เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ ในเขตกรุงเทพให้เพื่อนๆนะคะ ก็มีอยู่ 4 สถานที่นะคะที่อยู่ในเขตกรุงเทพ ก็ที่แรกนะคะก็จะอยู่ที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวปิ่นเกล้านะคะ สถานที่ทำหนังสือเดินทางชั่วคราวนั้นอยู่ชั้น น่าจะอยู่ชั้น 2 นะคะ SC Plaza นะคะ สถานีขนส่งสายใต้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็จะอยู่ที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะนะคะ ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ นะคะ ส่วนที่ที่ 3 ก็จะอยู่ที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว บางนาศรีนครินทร์นะคะ สถานที่ทำก็จะอยู่กาศูนย์การค้าธัญพาร์คนะคะศรีนครินทร์ชั้น 2 โซน E นะคะ ส่วนที่ 4 สถานที่ออกหนังสือเดินทางชั่วคราวอยู่ที่มีนบุรีนะคะ ศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์นะคะ ก็คือ 4 ที่เนี้ยเป็นสถานที่ที่ให้การบริการ การทำหนังสือเดินทางชั่วคราวหรือพาสปอร์ตนั่นเอง ใครสะดวกที่ไหนก็ไปติดต่อที่นั่นนะคะ แล้วส่วนพาสปอร์ต การทำพาสปอร์ต เอกสารที่ต้องเตรียม ตัวไปมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ มีแค่ 2-3 อย่าง อย่างแรกก็จะที่ต้องเตรียมเลยที่ ต้องถือไปก็คือ 1 บัตรประชาชนนะคะ 2 เงิน 1,000 บาทนะคะ 3 พาสปอร์ตเล่มเก่า ถ้ามีต้องไปต่อใหม่ทำใหม่ก็ถือติดไปด้วยนะคะ ห้ามลืมนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดก็คือพวกที่อยู่บ้านที่อยู่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย เตรียมไปด้วยนะคะ ไม่มีก็จดๆไปนะคะ ใครที่จำไม่ได้ แล้วก็เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะคะ 2 เบอร์ นะคะ แค่นี้เองไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมาย ทำง่ายด้วย อ่าฮะ ถามว่าที่เนี่ยเปิดกี่โมง ที่สถานที่ การออกพาสปอร์ตเปิดกี่โมง ก็ถ้าเป็นในเขตกรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ 8 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ ถามว่าต้องตื่นไปแต่เช้าไหมต้องไปจองคิวไหมไม่ต้องเลยค่ะ เพื่อนๆไปเวลาปกติได้เลย ไป 8 โมงก็ไปนั่งรอคิว รอคิว รอคิว พอถึงเวลาเกือบเกือบ8 โมงหรืออะไร เจ้าหน้าที่ก็จะเอาเอกสารให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะ ลงรายละเอียดให้เรียบร้อย พอถึงเวลา 8 โมง เจ้าหน้าที่ก็จะเรียก ไปเข้าแถวแล้วก็ไป วัดส่วนสูงแล้วก็ไปนั่งรอแล้วก็ทำนะคะ การเจ้าหน้าที่ทำเร็วมากก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ถึง 5 นาที 10 นาทีก็เสร็จแป๊บเดียวนะคะ ไม่ยากไม่ยุ่งยาก แล้วส่วนคนที่เคยทำพาสปอร์ตแล้วอย่าลืมเอาพาสปอร์ตเก่าไปด้วยนะคะ ก็ไปแจ้งเขาหรือยังไม่หมดอายุก็ได้ ถ้าเราต้องจำเป็นที่ต้องมา ต่างประเทศแล้วหมดอายุหรือไม่ได้กลับไปเราก็ไปติดต่อทำแล้วก็บอกเขาว่าพอดีในช่วงเวลาที่มันหมดอายุอะเราไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เราก็อยากจะทำไว้อะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็ออกให้ก็ถ่ายรูปทำใหม่ แล้วพอทำเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าอาจจะมารับเองหรือว่าจะส่งไปรษณีย์ถ้าเรารับเองเราก็ ไม่ยุ่งยาก แต่ถ้า จัดส่งเราก็แจ้งที่อยู่ก็ไปนะคะ ก็ประมาณ 2 วันถึง 2 วันทำการก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรับพาสปอร์ตได้เลย เห็นไหมคะ การทำพาสปอร์ตไม่ยุ่งยากเลย ง่ายมากไม่ต้องตื่นแต่เช้า ไม่ต้องไปรอคิว แป๊บเดียวเสร็จนะคะ ก็วันนี้ก็มีความรู้มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นความรู้และก็มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็หวังว่าคลิปหน้า เดี๋ยวว่าจะ ทำแนะนำเกี่ยวกับการทำวีซ่ามาไอซ์แลนด์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบแล้วมีคิดว่ามันมีความรู้หรือ ถูกใจอยากติดต่ออยากติดตาม อย่าลืมกดติดตามใต้คลิปนะคะ ยินดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ยินดีรับเป็นเพื่อนหรือไม่ก็มีปรึกษาเรื่องอื่นก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเรื่องพาสปอร์ตไม่จำเป็นต้องเรื่องวีซ่า ติดต่อคุยกันมาได้นะคะ อยู่ที่นี่เหงา โอเค พูดมาก็เยอะแล้วไร้สาระก็เยอะแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ